มาค่ะทุกคน มากินตำมะม่วง อาการไม่ค่อยดีเลย รู้สึกแบบ เหมือน เขาเรียกอะไรล่ะ มันอยากจะอ้วก อยากแบบเลี่ยน ผะอืดผะอมอะไรอย่างเงี้ย อยากกินของเปรี้ยวๆ อันนี้ค่ะ ตำมะม่วง อันนี้สั่ง Grab Grab Food อะค่ะ สั่งให้เขามาส่ง อันนี้ไก่ย่างเขาสวนกวาง ไก่ย่างตัวละ ร้อยเจ็ดสิบ ตำมะม่วงนี่ หกสิบบาท ก็แพงเหมือนกันเนาะ ตำมะม่วงจานละหกสิบ แต่มันอยากกิน ช่วงนี้รู้สึกเพลียๆ อืม อร่อยอยู่มะม่วงไม่เปรี้ยวมาก แต่ก็เผ็ด เผ็ดสะใจเลย เผ็ดหวาน เปรี้ยวไม่มาก กินไม่กี่คำก็จะหมดแล้วอะ มะม่วงนี่ น่าจะสักครึ่งลูกได้ ไม่ถึงลูก จริงๆแล้วถ้าซื้อมาตำกินเองก็จะได้เยอะกว่านี้เนาะแต่อันเนี้ยมันไปไหน ออกไหนไม่รอด อาการไม่ค่อยจะดี เหมือนคน ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง อยากแต่จะนอน แต่ใจอะใจไม่ได้อยากนอนใจอยากจะไปทำนู่นทำนี่ทำเก็บนั่นเก็บนี่ ทำความสะอาดจัดของให้มันเป็นระเบียบ แต่ร่างกายมันไปไม่ไหวก็เลยหาของเปรี้ยวๆมากิน เมื่อก่อนเป็นคนกินเผ็ดนะ แต่พออายุเยอะขึ้น ความรสชาติเผ็ดก็จะกินได้น้อยลง ทุกคนเป็นไหม ตอนวัยตอนที่เรายังรุ่นๆอยู่เนาะ โหเผ็ดมาก เผ็ดเท่าไหร่ก็สู้ กินเผ็ดจนแสบท้องเรา <laughs> ก็ชอบ ก็คือไม่เป็นไร ขอให้ได้ ขอให้มันมีรสชาติเผ็ดๆ สะใจ แต่พออายุเยอะขึ้นอะเริ่มไม่ไหว อยากกินเผ็ดนะ แต่พอโดนเผ็ดเข้าไปจริงๆแล้วก็ไม่สู้ เผ็ดได้ประมาณหนึ่ง แต่เผ็ดมากๆก็ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวนี้ หมดละ มะม่วง กินไปไม่กี่คำเอง มะม่วงหมดจานละ ให้น้อย แต่ก็ กินประมาณนี้ก็พอละ แค่พอหายอยาก แต่ของเขาก็อร่อยนะ ใช้ได้เลยล่ะ เผ็ดนี่ก็แบบกำลังกินเลยอะ ใส่ปูมาให้ด้วยตัวหนึ่ง ปูสด น่ากินดิ มีมันอยู่ในกระดองด้วย อืม สุดยอด อืม น้ำกระเด็น มันปูเหลืองๆนี่อร่อยเนาะ เห็นไม่ได้ อดใจไม่ได้ อืม อร่อย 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 หมดแล้ว มะม่วงหมดละ เหลือแต่มะเขือเทศ หอมแดง กับน้ำ ไก่ยังไม่ได้กินเลย ไก่นี่ก็ยังร้อนๆอยู่เลยนะ เขาเขียนว่าไก่ย่างเขาสวนกวาง อร่อยอยู่ เป็นคนชอบกินไก่ย่างแบบแห้งๆ หอม หอมเครื่องเทศของเขา อร่อย อืมเหงื่อแตกเลยอ่ะ <coughs> กินแค่นี้ยังเหงื่อไหล ก็ดีจะได้โปร่ง กินเผ็ดๆให้เหงื่อออก มันจะได้โล่งเนาะ ทุกคนก็คงจะเป็นอาการเดียวกันเนาะ เวลาแบบรู้สึกไม่เมื่อยเหนื่อยๆเพลียๆ ถ้าได้กินของแบบ รสจัดๆ เผ็ดๆ เปรี้ยวๆ หรือซดน้ำร้อนๆ อะไรอย่างเงี้ย มันช่วยได้เนาะ ชื่นใจ ซดน้ำ น้ำเขาอร่อย ตำมะม่วงนี่ ต้องออกหวานหน่อยเนาะถึงจะอร่อย อร่อย เดี๋ยวกินเสร็จก็ จะไปนอนพักเอาแรงสักหน่อย พรุ่งนี้ต้องทำงานต่อ กินมะม่วง ให้พอมีแรง เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ